เลื่อนผ่านไปก่อน โอเค ทีนี้ครับทุกคนมันจะมีข้อสอบอยู่ตัวหนึ่งครับ ที่มันจะชื่อว่า ตรงนี้ผมจะให้ทุกคนจดเพิ่มนิดนึงเนาะมันจะชื่อคำว่า GIS Function ครับ ข้อสอบมันจะถามครับว่า คือในโปรแกรม GIS อะทุกคน สมมติว่าเรามีแผนที่ครับ อันนี้คนมันไม่ต้องจดตามครับ ไม่ต้องจดตามนะ มันมีแผนที่กับตัวแรก แล้วผมมาร์กไว้ว่ารูปดาวเนี่ย มันคือบ้านคนนะ มี2จุดแล้วกัน แล้วผมมีแผนที่อีกชุดหนึ่งครับ ผมเขียนว่า จุดทิ้งระเบิดแล้วกันทุกคน จุดทิ้งระเบิด ผมเขียนวงกลมนะ จุดทิ้งระเบิด แบบมีทหารบอกว่าผมต้องการทิ้งระเบิดครับ ผมจะทิ้งในตรงจุดวงกลมนี้ ถ้าถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามีใครจะโดนบ้างเนาะจากการทิ้งระเบิดครั้งเนี้ย เราจะแผนที่2ตัวนี้ครับ มาซ้อนกัน อย่างรูปเนี้ย เราดูปุ๊บเราจะรู้เลยว่าใครโดน คนโดนก็คือไอ้เจ้าบ้านคนนี้ใช่ไหมไอ้คนเนี้ย คนนี้คือบ้านหาย บ้านตู้มไปเลย Shift is gone ประมาณนั้น GIS มันคือเป็นโปรแกรมนี้แหละครับ แต่นอกจากการที่เรามาใช้ยกตัวอย่างในการทิ้งระเบิด มันคือเรื่องการศึกษาว่า มันเป็นเรื่องการศึกษาครับว่าสมมติว่าไอ้ที่เรามา มันไม่ใช่ทิ้งระเบิด มันเป็นประเด็นที่จริงจังมากกว่านั้น อย่างเช่นว่า ไอ้ระเบิดเนี่ย สมมติผมใช้ตัวอย่างระเบิดต่อนะ รัศมีวงระเบิดมันครับ คือเท่านี้ คือไม่ต้องอยู่ในวงเป๊ะๆแต่อยู่ในวงขาวๆมันก็ได้ครับ จะมีใครโดนบ้าง สมมติทหารต้องการจะบอกว่า สมมติมีซอมบี้ระบาดทุกคนเขาอยากประเมินว่าจะมีบ้านพังกี่หลังอะ เนาะ เนี่ยผมก็วาดดาวเพิ่มแล้วกัน ไอ้โปรแกรม GIS เนี่ยมันก็จะ เราก็เอาไปซ้อนก่อนครับ วางแปะลงไปเลย แล้วก็นับดูในวงระเบิดมีกี่โดนกี่หลัง เอาหลักๆเนาะ คือมี 1 2 3 ครับ แล้วผมก็ใช้คำสั่งที่เดี๋ยวเราจะเรียนกัน ว่ามีคำสั่งอะไรบ้าง หาเลยว่า เฮ้ย มีคนจะโดนระเบิดกี่หลัง สมมติว่ามันเยอะมาก ที่เราไม่สามารถมานั่งนับได้เนาะ ว่าเป็นจุดเล็กๆอ่ะ โปรแกรมก็จะนับมาให้ว่า มี1ครับ 1 2 3 ท่านผู้ใช้งาน โปรแกรมการที่ท่านจะวางระเบิดฆ่าซอมบี้นั้น มีบ้านจะพังทั้งหมด3หลังครับ ทีนี้สมมติถามว่า เอ้ย ขอบคุณมากโปรแกรม แล้ว นายสามารถบอกฉันได้ไหมว่า บ้านหลังไหนที่ใกล้กับรัศมีระเบิดบ้างแต่ยังไม่โดนนะ หรือแบบโดนมาเฉียดๆโปรแกรมก็จะถามว่า แล้วคำว่าใกล้ท่านเนี่ยมันคือกี่เมตรล่ะครับ ถ้าใกล้ท่านคือ100กิโลก็ต้องบอกด้วยนะครับ ผมก็บอกอ๋อ ใกล้ผมคือแค่4เมตรครับ มันก็บอกเลยว่าอ๋อถ้า4เมตรงั้นท่านผู้ใช้ก็จะมีคำสั่งให้มันแบบวงนี้มันขยายมากขึ้น แล้วโปรแกรมมันก็จะหามาว่ามีอะไรวัตถุไหนบ้างที่อยู่ในวงเนี้ย มีบ้านอยู่ในวงที่ขยายมาเพิ่มนี่หรือเปล่า เป็นคำสั่งที่โปรแกรมยิงออกไป ว่าบ้านตรวจจับว่าท่านผู้ใช้ครับ มีบ้านอีกหนึ่งหลังที่โดนครับ อะไรอย่างนี้จาก ถ้าในบ้านที่มีบ้านหนึ่งหลังห่างจากรัศมีระเบิดอีก4เมตรครับ อะไรอย่างนี้ นั่นแหละทุกคน คำสั่ง GIS ก็ทำให้เราเรียนรู้ว่า เราอารมณ์เหมือนเรามาดูการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ มันจะมีคำสั่งบอกมันอยู่ ผมจะให้ทุกคนมาจดตามนะครับ ข้อคำถามนี้อาจจะออกประมาณ 5-6 ข้อได้เลย เพราะว่ามันเป็นภูมิศาสตร์ที่ ได้ใช้จริงนะครับ ใครจบไปเป็นหมอเป็นอะไรก็ได้ใช้ครับทุกคนถ้าสนใจด้านนี้อยู่ มันมีเป็นสาขาความรู้ที่มีประโยชน์มากเลยนะครับ ใครอยากลองเล่นพวกนี้ครับ ผมลองไปโปรแกรมเนาะที่ชื่อว่า QGIS ลองดูนะครับโหลดฟรีในเน็ตได้เลยเนี่ยชื่อนี้เดี๋ยวนะ ครับชื่อนี้แหละ QGIS ทุกคนลองไปโหลดมาใช้ดูนะครับ โอเค โดยฟังก์ชันตัวแรกครับที่เราจะมาใช้กันคือฟังก์ชันว่า query ครับ มันคือฟังหรือชื่อภาษาไทยมันคือเรียกค้นครับ เรียกค้นข้อมูล อย่างเช่นสมมติผมมีเป็นข้อมูลบางอย่างแล้วกันครับ เป็นนายก สมมติว่ามันมีข้อมูลเป็นพันชื่อนะทุกคนนายกนายขอ แล้วผมบอกว่าช่วยหา เอาสีแดงดีกว่า ช่วยหา ตำแหน่ง นายก โปรแกรมมันจะไปหามาให้ครับปุ๊บอย่าง query ผมกดคำสั่ง query มันจะไปหามันจะไฮไลท์สีแดงมาให้กอไก่มาให้ว่า นี่แหละครับคือตำแหน่ง นายกอ่ะเนี่ยคือฟังก์ชันตำแหน่ง query มันจะเน้นในตัวที่เราอยากหามาให้ แล้วต่อไปครับ คำสั่งต่อไปมันจะชื่อว่า คำสั่ง reclassify ครับ หรือภาษาไทยมีคำว่าจัดกลุ่มใหม่ครับ สมมติอย่างเช่นนะครับว่า ผมมีวงกลม วงใหญ่ไอ้วงเล็กนะครับ วงใหญ่ วงเล็ก แล้วก็วงใหญ่วงนึงตรงนี้ครับ ทุกคนเห็นไหมครับว่ามัน ค่อนข้างจะ ไม่ โอ้เหมือนหน้าจอจะดับแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเค มาแล้ว โอเคครับ หน้าจอกลับมาแล้ว สมมติคำสั่ง reclassify นะครับ เรามีวงเล็ก วงกลาง วงใหญ่ครับ ตอนเราจัดกลุ่ม classify เนี่ยบอกเลยว่า จัดกลุ่ม แล้วก็ตามด้วยเอาจะมีคำสั่งแล้วจัดกลุ่ม ใช้เกณฑ์มือขนาด นะเราจัดกลุ่มปุ๊บ โปรแกรมมันก็จะเอาเนี่ยครับไปจัดเรียงให้กลายเป็นว่า วงใหญ่อยู่กับวงใหญ่ วงกลางอยู่ตรงนี้ แล้วก็มี วงเล็กตามท้ายอะไรเงี้ยครับ จัดกลุ่มให้เลย ส่วนถามว่าจะเอาไปใช้เรื่องอะไรมันอยู่ที่ว่าตัวผู้ใช้เอาไปประยุกต์ครับ ต่อมาครับชื่อ คำสั่ง dissolve ครับ หรือเราเรียกว่าการยุบรวมข้อมูล มันเป็นการเอาเขาเรียกว่าอะไรทุกคน เอาเรื่องข้อมูลที่มีลักษณะประเด็นเดียวกันน่ะ เอาไปใส่ให้เหมือนกันครับ จอดับอีกแล้ว อย่างเช่นทุกคนดูนะครับ สมมติผมยกตัวอย่างในวงกลมเหมือนเดิมเป็นวงกลมกอไก่แล้วกันครับ แล้วอันนี้ก็เป็นวงกลมขอไข่ ข้างๆเป็นกอไก่ครับ ทางนี้ก็เป็นขอไข่ พอสมมติผมกดใช้คำว่า dissolve ยุบรวม นะพอยุบรวมเสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นวงกลมวงเดียวที่อาจจะใหญ่ขึ้นแต่เป็นกอไก่ วงกลมวงนึงที่ใหญ่ขึ้นแต่เป็นขอไข่อยู่ด้วยกันครับ ต่อไปเป็นการตัดข้อมูลครับทุกคน พอเป็นการตัดข้อมูลเป็นการคลิป ตัดข้อมูล มันก็คือเป็นอย่างนี้ทุกคน สมมติว่าผมมีพื้นที่ตรงนี้ครับ มีพื้นที่เท่านี้ แต่ว่า พื้นที่สีน้ำเงินคืออย่างนี้ทุกคน แต่สมมติว่าผมศึกษามันแล้วบอกว่าไข้เลือดออกผมเนี่ย มันอยู่แค่ในพื้นที่สีเขียวนะ อยู่แค่ตรงเนี้ย ผมเลยว่าเฮ้ย เอาช่วยตัดมาเฉพาะตรงที่ฉันอยากได้ซิคือสีเขียวอะ ตัดข้อมูล คำสั่งมัน คลิป สั่งใส่มันเลยนะครับมันก็จะตัดมาให้แล้วเหลือแค่พื้นที่สีเขียวที่ผมอยากได้ตรงอื่นก็คือไม่เอาแล้วเอาออกนี่แหละครับพอต่อมาจากคำสั่งคลิปครับมันจะเป็นคำสั่งอะไรต่อไปดีคำสั่ง erase ครับตรงข้ามกับคลิป erase คือคำว่าลบข้อมูลเปลี่ยนสีปากกาไม่ใช่ erase ลบข้อมูลเป็นอย่างนี้ครับทุกคนคือสมมติผมมีเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมใบนี้แล้วกันครับผมไฮไลท์ไว้สีน้ำเงินแล้วผมบอกว่าตรงสีแดงเนี่ยตรงเนี้ยหน้าผาถล่มไปแล้วมันไม่มีเราไม่มีพื้นดินตรงนี้ละไม่เอาสีแดงสีดำสีเหลืองแล้วกันครับสีเหลืองเนี่ยมันโดนแบบอารมณ์เหมือนมันเป็นภาพเป็นขอบทะเลนะครับหน้าผามันถล่มซึดลงน้ำไปแล้วแล้วมีพื้นที่ตรงนี้แล้วอ่ะโปรแกรมช่วยแบบลบทิ้งไปดิไม่ได้ใช้ละลบเลยลบทิ้งภูมิประเทศที่เราเหลืออยู่ครับก็จะเป็นหน้าตาเป็นนี้ในโปรแกรม GIS เราแล้วก็เอาไปลากเส้นแบ่งเขตกันใหม่พอต่อมาครับก็จะเป็นมีหลายฟังก์ชันเนาะพอต่อไปครับเป็นฟังก์ชันโอ้ที่ไม่พออย่างนั้นเดี๋ยวก่อนนะครับผมขอย่อนิดนึงแป๊บหนึ่งนะทุกคนนี่ปรับขนาดโอเคครับพอต่อมามันจะเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า merge ครับคือรวมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคำว่ารวมกับยุบเนี่ยเหมือนกันไหมคำตอบคือไม่เหมือนนะครับยุบเนี่ยถ้าเราสังเกตเนาะมันจะต้องเป็นคำว่า dissolve เนี่ยมันคือจะต้องเป็นกอไก่กับกอไก่กับขอไข่เท่านั้นแต่สมมติว่าไอ้ merge เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับวงกลมกอไก่วงกลมขอไข่แต่พอเราใช้คำสั่งรวมสิ่งที่ออกมามันจะกลายเป็นวงกลมกอไก่ขอไข่และเป็นวงเดียวกันนี้ครับไม่สนใจว่าต้องเหมือนกันไหมแต่ว่ารวมกันได้เลยพอต่อมาจาก merge ครับทุกคนมันจะเป็นคำว่าผนวก append ครับ ผนวกนี่เป็นยังไงครับ ให้นึกภาพว่าผมมีแผนที่อย่างนี้ทุกคน แผนที่ลำน้ำ แล้วผมมีแผนที่อีกเส้นหนึ่งครับทุกคน จริงๆแล้วมันคือแผนที่ที่เป็นอย่างนี้ทุกคนนี่ มันลากยาวมาต่อกันอย่างนี้ แต่ว่าผมไม่ได้มีเส้นตรงนี้กั้นนะครับ เอาลบหมดเลย เนี่ย สมมติว่ามันไม่มีตรงนี้แล้วกันนะทุกคน สมมติว่ามันไม่มีเส้นตรงนี้กั้นระหว่างรูปเนี่ย แต่ผมมีข้อนี้สองตรงนี้ต่อกัน แต่ผมรู้แหละว่าโปรแกรมมันก็รู้เหมือนกันว่า อันนี้มันคือแม่น้ำเส้นเดียวกัน แล้วผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย มันอยากให้เป็นรูปเดียวอะ รวมให้หน่อย แบบผนวกรูปเข้าด้วยกันเลย เอาไปต่อกันตำแหน่งที่ถูกต้อง คือถ้ามันตำแหน่งถูกต้องกันจริง มันก็ต้องเอาตรงนี้มาลิงก์กันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นรูปที่ออกมาก็จะเป็นแนวนี้ครับ เนี่ยนะครับ ก็เลยเป็นรูปหลังผนวก มันก็จะกลายแบบเป็นอะไรที่มันต่อเชื่อมกัน ต่อมาจากผนวกนะครับ ก็จะเป็นการรวมข้อมูลครับ มี จริงๆ ตอนนี้ผมไม่ควรแปลว่ารวมเนาะ ผมควรใช้ว่าผสานมากกว่า การผสาน แต่พออันเนี้ยจะเป็นรวมข้อมูลครับ Union Union เกิดจากอะไรครับ มันคือเรามีวงกลม ผมมีพื้นที่สี่เหลี่ยมนี้ครับ ผมมีพื้นที่วงกลมอีกหนึ่งอัน ผมใช้คำสั่ง union คือ เฮ้ย รวมกันเลย สองอันเนี้ย รวม พื้นที่ออกมาจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ทุกคน คือ อย่างเงี้ยครับ เนี่ย คือคำสั่ง union พอต่อจากคำสั่ง union มานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของคำสั่งอัปเดตครับ เช่นว่า ทำให้เป็นปัจจุบันเนาะ โดยคำว่าคำสั่งอัปเดตหน้าตาเป็นไงครับ สมมติตอนแต่แรกอะ ผมว่าไปอะไรดี เป็นบ้านแล้วกันทุกคน เป็นบ้าน ตอนแรกมีหนึ่งหลังครับ ตอนหนึ่งเนาะ หลังจากนั้นอะเวลาผ่านไปครับ ผ่านไป3เดือน บ้านมันสร้างมากขึ้น โตขึ้นอะ ผมต้องการจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้คือข้อมูลปัจจุบันนะ ผมก็จะบอกว่าเฮ้ย อัปเดตข้อมูลให้หน่อย อัปเดตหน่อยครับกดบอกมันมาจากว่าได้เลยครับหัวหน้า เนี่ยบ้านก็จะกลายเป็น อันนี้แทน ปัจจุบันเนี่ยตำแหน่ง บ้านก็จะกลายเป็นแบบสูงละคืออันนี้จะไม่มีในฐานข้อมูลอีกต่อไป ขอบคุณทุกคนดูสิครับคำสั่งมันมีเยอะมากเนาะแล้วแต่เราจะไปปรับใช้อะ ยิ่งข้อมูลเราซับซ้อนนะครับเราก็ต้องยิ่งกดหลายท่า เนี่ยมันจะเหลืออีก2อันสุดท้ายครับทุกคนคือ ในตัวของ คำสั่ง intersect ครับ คำสั่ง intersect คืออะไรคำสั่ง intersect คือเป็นอย่างนี้ทุกคนคือสมมุติว่า ผมมีตรงนี้แล้วกันครับเป็นสีเป็นพื้นที่สีฟ้า แล้วผมก็มีพื้นที่สีเหลือง แล้วมันเกยกันบางส่วนทุกคนดูนะมันจะมีตรงที่เกยกันนะ คือตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมบอกว่าเฮ้ยเพื่อนอยากได้แค่ที่มันเกยเอาไงดีอะผมว่าได้เลยครับบอสเดี๋ยวผมจะ ตัด ตรงที่ ทับกัน เนี่ยแหละครับตรงที่มันทับกันก็คือสีเขียวเนาะมันก็จะเหลือ มันก็จะตัดมาให้ครับเป็นสีเขียว เนี่ยแหละครับ ประมาณนั้นคือตรงอื่นที่มันไม่ได้ซ้อนทับกันก็ออกหมดเลย โดยเรื่องนี้อย่างเช่นไข้เลือดออกผมก็ใช้คำสั่งซ้อนทับนะครับคือผมก็ดูว่า ตำแหน่ง ของ ผู้ป่วยกับเรื่องของเงินเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งซ้อนทับกันตรงไหนบ้าง ให้มันบอกมา อย่างหนึ่งครับคือเนี่ยเรื่องของแนวกันชนมันคือคำสั่งที่เราคุยยกตัวอย่างเรื่องของระเบิดตอนแรกครับคือคำว่า buffer แนวกันชนครับ อันนี้ผมบอกว่าเฮ้ย ถัดจากรัศมีระเบิดไป4 เมตรมีบ้านอยู่กี่หลัง อย่างเนี้ยครับรัศมีระเบิดคือเส้นนี้ แล้วผมอยากจะให้มันถอยไป4 เมตรอะทุกคน อารมณ์มันตรวจสอบออกไป4 เมตรอะ ทำยังไงดีมีบ้านอยู่กี่หลังสมมติว่ามีบ้านอยู่1หลังแล้วกันครับ มีบ้านอยู่1หลังตรงนี้ โปรแกรมตรงนี้มาครับมันก็จะสร้าง เป็น ขยาย แนว กันชน ออกไปตรวจสอบ ครับพอมาขยายแนวเสร็จปุ๊บมันจะกลายว่าวงกลมสีฟ้าเนี่ย ก็จะขยายมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะตรวจ detect ว่าแบบ อ๋อมีบ้านอยู่หนึ่งหลังครับ นี่หลังนี้คือเป็น มีคนบ้านหลังนี้โดนรับผลกระทบจากระเบิดของเราครับลูกพี่อะไรอย่างนี้ ตรวจพบเจอเนี่ยครับเราจะตรวจพบเจอระยะ4เมตรมันจะ warning มาแบบ ตรวจพบ นี่แหละครับคือคำสั่ง buffer ทั้งหมดนี้คือคำสั่งหลักๆครับที่เราจะได้ใช้ใน GIS Function เนาะ ให้ทุกคนลองพยายามจำให้หมดดูนะครับมันออกมาประมาณ3ข้อแล้วเราจำหมดนี้ได้ก็คุ้มนะคนเราได้ไปมากกว่าเพื่อน3คะแนน คนลองจำดูนะครับแต่ถามว่าให้ผมเก็งให้ตัวไหน ผมก็จะช่วยเก็งเหมือนเดิมแหละ เก็งเลยนะครับคือ intersect ทุกคน วงตามนะครับ buffer query ครับ อีกอันหนึ่งคือ union 4อันนี้ครับที่มันจะออก ถ้าให้เก่งเนาะถ้าให้เก่ง เดี๋ยวเราทุกคนน่าจะได้เห็นมันในข้อสกระดาษคำถามแน่นอนนะทุกคนเนาะ ให้ทุกคนลองพยายามทวนหน้านี้ดูนะครับ โอเคทุกคนเราไปจะบทสุดท้ายแล้วเราจะไม่